ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะแวะชม สวนอินทผลัมครับพี่น้อง ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว สวนอินทผลัม ข้างทาง ไปวารินชำราบครับ ข้างทางไปวารินชำราบ สวนอินทผลัมครับพี่น้อง สวยงดงามเลย ขอท่าขอท่า เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมเลย เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมจักแป๊บหนึ่ง ครับพาชมข้างในบรรยากาศข้างในครับ อันนี้ป้าย ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่น ชมร้านกาแฟครับข้างใน พี่น้อง ร้านกาแฟ อันนี้เป็นร้านกาแฟครับ เป็นร้านกาแฟขออนุญาตถ่ายเพิ่นก่อนเด้อ อันนี้เป็นสวนข้างในครับพี่น้อง นี่ หมากอินทผลัมเพิ่นครับ สวยงดงามครับพี่น้อง ผมซูมมาเบิ่งจักหน่อย นะครับ เพิ่นเก็บขายหลายเลยล่ะ จะหมดแล้ว เราซูมพี่น้องเบิ่งกันครับ
เนี้ยเห็นไอ้นี่ สายป่านนี้
มีสะพานนะครับ สวยงาม เดินชมสวนได้ครับ เดินชมสวน อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยว ชมบรรยากาศสวยงามมากเลย จิบกาแฟ จิบกาแฟแลอินทผลัม ครับบรรยากาศ สวยๆ สวนอินทผลัมของพี่น้องชาวบ้าน ลาดสำราญมาท่าลาดครับ ครับแวะชมสวนอินทผลัมของพี่น้องชาวบ้านท่าลาดครับพี่น้อง สวยงามที่สุดเลย นี่ครับเรือบ่หลายว่าซั่น รีวิวพี่น้องเบิ่งกันจักหน่อยครับ ขายจังไดครับนี่
โลละสองร้อยครึ่งโลก็หนึ่งร้อย
โลละสองร้อยเอาหนึ่งโลกับหนึ่งร้อย อันนี้มันกินได้เลยแม่นบ่ครับ
จ้ะกินได้เลย
กินได้เลย ถุงนี้จักบาท
ถุงสองร้อยจ้ะโลหนึ่ง
เอาโลหนึ่งสองร้อย แต่ว่าร้อยหนึ่งก็ซื้อก็ขาย เอาร้อยหนึ่ง